ได้ครับก่อนอื่นเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็เป็นการร่วมงานกับทางรสดีมายครั้งแรกเลยครับก็อย่างที่บอกว่า ทางเครือรสดีเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตอยู่แล้วแล้วก็เรารู้ว่าแบบมันกลมกล่อมมากๆสำหรับเป็นวัตถุดิบในการปรุงอะไร ใช่แล้วซึ่งวันนี้ก็เป็นสูตรใหม่รสดีมายก็ลดความเค็มลง 15% ลดเกลือลง 15%ครับแต่ก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่ใช่ ครับ
ครับก็ดีใจเนอะที่เราได้เข้ามาร่วมงานกับทางผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่เป็น Product ที่เราเห็นได้ตามครัวเรือนทั่วไปอะไรเงี้ยพี่ๆที่ตามพวกเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามก็
ครับ ครับ
สามารถแบบใช้ตามสิ่งที่พวกเรามาแนะนำในวันนี้ได้อย่างแบบรสดีมาอะไรเงี้ยก็เป็นสูตรใหม่ที่
ใช่
ไม่ได้ลดความอร่อยเนาะเพียงแค่ลดความเค็มแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมให้มันอยู่ในปริมาณที่อุ๊ยกำลังพอดิบพอดีหรือว่าบางคนที่อยากจะแบบสามารถเติมได้ในหลายๆอาหารเนี่ยก็จะทำได้แบบง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับก็
ครับ ครับ ใช่
ขอบคุณรสดีมากๆนะฮะที่ให้พวกเราสองคนเก่ง-น้ำปิงได้มาแบบร่วมงานในครั้งนี้ครับ
เห็นได้ทำอาหารโชว์บนเวทีและได้ชิมด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เก่งบอกเลยครับว่าพอเขาลดเกลือลง 15%เนี่ยเก่งรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ความอร่อยมันหายไปเลยอย่างที่เก่งตกใจเมื่อกี้ก็คือ เป็นสปาเกตตี้ที่ ใช้รสดีมายไป3ช้อน คือเก่งเซอร์ไพรส์มากคือมันอร่อยมากๆมันแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกเลยอะมันรู้สึกว่าโห มันดีจริงๆมันกลมกล่อมจริง
ใช่ที่สำคัญเลยคือกลิ่นแบบหมูกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยยังอยู่ครบแล้วก็
ๆใช่ ใช่
ที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่มันมากอะไรเงี้ยบางคนกลัวว่าแบบไม่อยากใช้ผงปรุงรสหรืออะไรให้มันปริมาณมากเกินอันเนี้ยสามารถกะได้เลยแบบสมมุติเราทานคนเดียวก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ครับ
spoon ครึ่ง spoon อะไรอย่างงี้ตามความชอบตามรสชาติที่ทุกคนแบบเลือกได้เลยฮะ
ครับ
ท้ายน้องฝากเชิญชวนให้ลองรสดีใหม่
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับรสดีมายนะครับบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่ที่กลมกล่อมมากๆนะครับ รสชาติของหมูรสชาติของกระเทียมพริกไทยนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญคืออร่อยยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับของเก่ง-น้ำปิงนะครับสามารถซื้อตามพวกเรามาได้นะครับแล้วก็ทดลองรับประทานด้วยตัวเองเลยเชื่อว่าหลายๆคนได้ลองแล้วน่าจะติดใจชัวร์ๆสำหรับสูตรใหม่นี้กับรสดีไมล์นะครับก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า
เข็มจีราโนพักกองมาสักพักแล้วใกล้จะกลับมาเปิดกล้องอีกแล้ว
ครับ
อันนี้คือพูดได้ไหม
อัน
จริงๆก็พูดได้แหละเนอะ
นี้ เดี๋ยว จริงๆเร็วๆนี้มากกว่าครับใช้คำว่าเร็วๆนี้มากกว่าเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักกองเนาะปิดเทอมเล็กครับก็มีการเตรียมตัวทำกันบ้านกลับมาแบบ recheck ว่าอะไรที่มันขาดเหลือบ้างอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็
ใช่ช่วงนี้ก็ทีมงานก็ประชุมกันทุกวันเลยครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ทีมงานก็ ยกทัพไปทำในส่วนของ post production ซะเยอะแบบ
ครับ
ในการตรวจ cut ต่างๆ หรือว่าลง
ครับ
detail ในส่วนของแบบ CG อะไรก็ตามที่เราจะต้องใช้เวลาทำเยอะเนี่ย ตอนนี้ก็
ใช่ใช่
แบ่งทำสิ่งนี้อยู่ แล้วก็เราน่าจะรีบกลับมาถ่ายทำเร็วๆนี้เนาะเพื่อให้ทัน
ครับ
quarter ที่ 3 ตามที่เราเคยบอกไว้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูฮะมันน่าจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วอะ
ครับ ใช่
ขนาดเราเล่นเองเรายังตื่นเต้นเลยอะ
ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะบาง cut ที่เราถ่ายเนี่ยเราก็มีการแบบ recheck ผู้กำกับก็ให้ดูบ้างอะไรเช็คแบบ cut นี้เล่นเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าโหขนลุกอ่ะมันยิ่งกว่า pilot อีกนะใช่ฮะ
กับ40คิวที่ถ่ายไปอ่ะมันมีเรื่องเล่าได้หรือยัง
ครับ
เรื่องเล่า
40 คิวที่ถ่ายไปแหละฮะ
มีเรื่องเล่าได้หรือยัง
จริงๆ จริงๆมันก็มีเรื่องเล่าเยอะพอสมควรอย่างล่าสุดที่
เยอะมากทุกวัน
เล่าไปคือเรามีตำแหน่ง Magic Director ควบคู่กับโปรดิวเซอร์
เออ
คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากคือผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่าการที่เราขอฝนไม่ให้ตกเนี่ยมันทำได้จริงหรออะไรแบบเนี้ยมันอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเก่งนะแต่พอไปเจอจริงๆเนี่ย4-5 ครั้งที่เขาขอเนี่ยมันไม่ตกเลย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่แบบแปลกแล้วเซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรแบบนี้
แล้วเราจำไว้เอามาใช้บ้างไหม
ใช่ ผมว่าผมไม่น่ามีคาถาถึงเขาอะเขาน่าจะแบบ
จริงๆ ถ้ามีคนเอาไปทำเป็นอาชีพจริงจังกว่านี้ซึ่งอาจจะมีนะครับ
เออ
แต่เราอาจจะไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมาก
ใช่ ผมว่าโอ้โห ผมว่าสร้างรายได้เยอะเลยอะ ครับผม
แต่จริงๆ เวลาเราไปตามที่ใหม่ๆ ก็มีเรื่องเล่าตลอดครับก็จะมีเรื่องเล่าเล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ย
ครับ
หรือบางที่ที่เราไปมันเป็นต่างจังหวัด ซึ่งเขาก็จะมีตำนานพื้นถิ่นพื้นบ้านอะไรของเขาอะไรเงี้ย ในบาง่ที่ก็
ใช
มีการเขาเรียกว่ากระจายข่าวกันอะไรเงี้ยแบบว่าให้ผู้หญิงทุกคนต้องมัดผมอะไรเงี้ย
อ่า
คือมันจะมีแบบเล็กๆ
ใช่ก่อนเข้าพื้นที่
น้อยๆ อะไรแบบนี้ ใช่ใช่ในการที่แบบเป็นคำเตือนจากชาวบ้าน
ใช่
เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เกียรติสถานที่หรืออะไรก็ตามเนี้ยจริงๆ
อ่า
อยาก
ครับ
จะเล่า in detail เยอะๆเลย แต่ว่า
ใช่
เชื่อว่า ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะออกมาพูดอย่างเต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
แล้วรอบนี้น้ำปิงมีไหมมีใครมาแบบคู่ขู่เราไหม
แน่นอนว่าเขมจิราค่อนข้างเนื้อหอมนะครับ 40 กว่าคิวที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เราได้รับความรักจากพี่ๆแฟนคลับไม่พอ
อ่า
ก็ได้บ้างจาก
เราได้รับจากพี่ๆเจ้าถิ่นด้วยเหรอ
พี่ๆเจ้าถิ่น
มีเจ้าถิ่นด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใด ๆ ที่เราได้ไปแวะเวียนได้ไปลงพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็มีแบบ
เออ
hello say hi เพื่อนบ้านบ้างเล็กน้อยก็มีเจอบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม ฮัลโหล say hi
ขอสักหนึ่งเรื่องจากน้ำปิงหน่อยสิ
แต่จริง
จากน้ำปิงเหรอฮะ ของเราก็ไม่มีอะไรมากฮะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นความแบบ เราจะเราด้วยความที่เราอยู่กับตัวเองทุกวันเนาะเราบางวันเราก็จะรู้สึกว่า energy ของเราที่มันเปลี่ยนไปในบางช่วงอะไรเงี้ยหรือว่าความรู้สึกหม่นหม่นแปลกๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความ
ครับ
concern ที่ว่าพอเราเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับสถานที่นั้นเขาจะถูกใจเราไม่ถูกใจเราหรืออยู่ดีๆเราแค่เดินผ่านเขาก็ไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้หมด เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราต้องไปทำบุญละเรารู้สึกแปลกๆหรือบางทีเราก็นอนฝันร้ายไปบ่อยอะไรเงี้ยมันก็จะต้องทำด้วยการแบบเราต้องเข้าวัดทำบุญเพื่อแบบเสริมบุญบารมีของเราในการที่จะแบบช่วยให้สิ่งต่างๆใดๆเขาก็จะได้แบบเบาลงจากเราอะไรเงี้ยก็มีประมาณนี้แหละแต่ว่า
อ่า
ค่อนข้างบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับหลังๆ ก็เลยต้องแบบพกของดีเยอะขึ้นมาก เมื่อก่อนพกแค่หนึ่งเดี๋ยวนี้พกอยู่ในกระเป๋าเป็นสี่ห้าอันแบบโอ้โหเต็มที่อ่ะ
เราต้องพกกับเข้าฉากด้วยไหม
มีพกครับ น้ำเองจะพกเป็นบางอันที่เหมือนได้รับมาว่าจะต้องติดตัวตลอดอะไรเงี้ยก็จะพยายามติดแนบไว้กับเสื้อข้างหลังอะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันบางทีมันก็ไม่สบายใจเนาะเวลาเราไปในสถานที่ที่มันใหม่มากแล้วมันเป็นสถานที่จริงอะไรเงี้ย
อืม
เราก็กันไว้ก่อนไม่ได้มีอะไรมากครับก็กัน
ครับ
สิ่งที่มันอาจจะแบบ หนึ่งสองสามสี่ได้อะไรเงี้ยครับ
เอาอุ่นใจไว้ก่อน
อุ่นใจไว้ก่อน
น้องน้องเข็มเนื้อหอมขนาดนี้แล้วพ่อครูล่ะคะหล่อแซ่บขนาดนี้
ครับ
มีใครมาแวะเวียนหรือเปล่า
มีแต่ไอ้โต้งฮะ ไอ้โต้งเจ้าถิ่นมาแวะเวียนบ้างนะไก่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงอะไรแบบนี้ใช่
ทำไมคุณโดนไก่ไล่จิกเหรอคะ
จริงๆไม่ไม่ฮะก็คืออย่างที่บอกว่าโลเราเป็นโลที่แบบเป็นโลต่างจังหวัดแล้วก็ setting ขึ้นมาเลยก็จะมีเพื่อนบ้านมา say hi บ้างอะไรแบบเนี้ยใช่ ครับผม
เรียกได้ว่าแบบว่า ผีไม่มีผีสาวมาหา
ไม่มีไม่มีอะ
ทำไมล่ะคะหรือว่า
ผมว่ามี
จริงเหรอใครอะ
มีแต่เรากันไว้เปล่า
มินก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ว่า ก็หวังว่าจะไม่
ใครใครใครกันแน่ที่มีคนมาหา
เฮ้ยเราว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
ผมไม่มี ผมไม่มีฮะผมอยู่เรือนกับเจด
สรุป สรุปคนที่เขาชมมันเป็นยังไงมันไม่ทรงไทยบ้านเหรอ
ไอ้ยังไงคุณก็พูดไปสิ
อะเขาถามคุณเขาไม่ได้ถามผม
คุณก็พูดไปสิ เขาถามคุณ
ทรงแบบไหนทรงแบบไหนที่เขาชม
พี่เขาถามว่าคือไม่ใช่ทรงไทยบ้านแล้วเหรอ
ก็แน่นอนว่าทำงานเราก็ต้องเจอคนหลากหลายเนาะแล้วเราก็แค่ mention ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเคยเจอคนนี้
เออ อ่า
แล้วเราก็เห็นคนนี้ก็เอ้ยเขาก็ดูเป็นคนที่แบบ
เขาเป็นทรงแบบไหนทรงตีฝรั่ง
เป็นอธิบายไม่ถูกฮะให้พี่เก่งอธิบายลองอธิบายสิ
พี่เก่งอธิบายหน่อยอยาก
เขาก็เป็นทรงแบบผมนี่แหละฮะ
อ้าวพวกคุณบอกไม่ใช่ทรงไทยบ้านมันทรงแบบ
ผมไม่ได้ทุกอย่างตีหรือไทยบ้านผมก็เป็นได้
เออฝรั่งก็เป็นได้เพราะช่วง
โอ้โห
ฝรั่งก็เป็นได้
นี้ผมก็เปลี่ยนสีอยู่
ครับผม
ซึ่งวันนั้นตอนที่เราพูดไปอ่ะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาจะอะไรจนเรา
บางทีก็เป็นเกาหลีบ้าง
แล้วมันต้องงอนขนาดนั้นเลยเหรอพี่เก่ง
ไม่ได้งอนนะคะ
เออน้องขอตอบหน่อยนะตอบ
ไม่ได้งอนไม่ได้งอน
ทำไมอ่ะ
มีนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วว่าเราแค่แบบ
มา เออ
ชื่นชมเขาไงเราก็ต้องมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบ ดูแบบ ดู อะไรนะฮะ ก็ ไม่พี่เก่งหลอกป่าพี่เก่งหลอกป่
เอ
ให้ชื่นชมพี่เก่ง
า
อ
หน่อยสักสามอย่างสักสามประโยคให้ชื่นชมพี่เก่งหน่อยเผื่อเขาจะได้แบบยืดได้ยืดได้แบบคนไทยบ้าน
ไทย ไทยไทยบ้านคมเข้มอินเตอร์หนึ่ง
เออ
หล่อ smart หัวไว มีสติ เก่งภาษา มีความฉลาดทางอารมณ์นี่สอง ข้อสุดท้าย
อืม
เต้นเก่งอันดับหนึ่ง main dance ระดับตำนานเท้าไฟ ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนบนเวทีนี่สามอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาแบบค่อนข้างแบบ
เออ โอเคนะคะ
โดดเด่น
พอใจไหมพี่เก่ง
พอใจฮะ
เออ
พร้อมเดบิวต์แล้วฮะ
พร้อมเดบิวต์เป็นอะไรคะ
เป็นบอยแบนด์ฮะ
อ๋อนึกว่าจะเดบิวต์เป็นแฟน
อ่า
เออ
เฮ้ เขาชมขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย สรุปคุณจะไปเป็นบอยแบนด์เหรอคะ
เป็นบอยแบนด์ฮะ
แล้วคุณจะทิ้งคุณน้ำปิงไว้คนเดียวเหรอ
ไปคู่ฮะ จริงๆรูปที่อยู่ใกล้กันเนี่ยที่เป็นรูปนิ้วแบบเนี้ยกับรูปนิ้วแบบเนี้ยอันนี้คือนิ้วน้ำปิงอันนี้คือนิ้วผม
อันนี้พี่เชื่อได้สักเท่าไหร่
เชื่อได้เลย
ช่วงนี้พี่เก่งดูเชื่อไม่ค่อยได้นะ
ผมไม่เคยโกหก
ไม่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเดบิวต์กับน้ำปิงหรือเปล่า
ครับครับ อ่า
เพราะว่าน้ำปิงอาจจะเดบิวต์ไปเป็นแบบผู้จัดการวงก็ได้ใครจะไปรู้ไงนึกออกไหมล่ะครับ
จะเป็น produce เหรอ
ใช่แล้วก็ไปส่งตามงานอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ไปดูแลศิลปินเขาหน่อย
ครับ
เป็นมาเป็นแบบผู้จัดการรับเป็นหวานใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยปะ
หวานหวานใจอะไม่แน่แต่ถ้าเป็นรสดีมายอะหวานแน่นอนฮะ
ไม่
เขาลดเค็มนะ
มันกลมกล่อมไงพี่ มันมีเค็มมีหวานมีทุกอย่างมันกลมกล่อม
มันมีหวานด้วยเหรอ
มันมีความหวานจากหมูกระเทียม ไม่พอมันมีความเผ็ดจากพริกไทยอีก
แล้วระหว่างพริกไทยเผ็ดกับเราแซ่บอะไรแซ่บกว่า
คือมันอยู่ในนี้หมดแล้ว ก็พอๆกับรสดีมายเลยฮะ
เออไม่เคยยอม
เออ
แม้กระทั่งรถดีไมล์ก็ไม่ยอม
อ้าวไม่ได้ดิลูกค้ามาแล้ว
เออ
ก็ถือว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างครบรถอยู่ครับคนนี้
เออ พูดได้ดี
อ่าเหลืออีกประมาณอีกกี่คิว
เหลืออีกประมาณกี่คิวเหรอจริงๆ
คิดว่าอีกประมาณ8,000ฮะ8,000กว่าคิว
ฝากทุก
ได้ยินมาแค่ไม่เกิน20
อันนี้ fake news หรือเปล่าฮะ
fake news อันนี้ fake news นะ
อาจจะไม่จริงนะเพราะว่าใดๆเราวางไว้ประมาณ400,000กว่าคิวฮะจริงๆแล้วแต่ว่าเราลดแล้วเหลือประมาณ 8,000 9,000
ครับ จริงๆเราวางเหมือนซิทคอมเลยฮะถ้ากระแสพี่ๆดีพี่ๆสปอนเซอร์เข้าก็เราถ่ายต่อได้เลย
อ้าวเราไม่คิดจะเปลี่ยนเรื่องมั้างเหรอแบบเรื่องนี้จบแล้วไปเป็นแบบว่าแบบ เออผู้ว่ากับแฟนผู้ว่าแทนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวอะไรประมาณเนี้ย
คือมันดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะฮะ
เปลี่ยนเรื่องแต่ไม่เปลี่ยนคนไง
เออ อ่า
ไม่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ให้ทุกคนได้ลองชิมดูว่าแบบ มันจะอร่อยนัวเหมือนรสดีไหมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความตั้งใจของทุกฝ่ายเป็นยังไงอะครับ
เออ ครับ
ซีรีส์วายเรื่องนี้ก็เป็นรสชาติแบบไทยๆเนาะที่หลายๆคนน่าจะแบบ
แล้วก็เติมคำว่าไทยๆนะ
รสชาติแบบไทยๆที่
ครับ
น่าจะถูกใจใครหลายๆคน
เออ
คุณกอดอกทำไมอ่ะ
เอารับบทเป็นผู้ว่าไง
ผมกอดอกมั่งสัมภาษณ์กอดอก
เดี๋ยวเขาจะรับบทเป็นผู้ว่าแล้วตอนนี้
เอาแล้วบทพูดว่าโอเคมันเป็นการคุมโทนเนาะ
ใช่
ครับ
ไม่คุณเขาเป็นคุณนายไง หรือจะเป็นผู้หญิง อย่าเพิ่งฝากซีรีส์ก่อนเดี๋ยวให้สวมบทเดี๋ยวให้สวมบทก่อน
เอาฝากได้เลยครับพี่เก่ง
ได้ครับก็ขอฝาก
เร็ว จะได้ 6 ล้านวิวต่อไปสเต็ปต่อไป
ได้เลยฮะก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับรับรองว่าปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับส่วนพี่ๆสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับหรือว่าพี่ๆรสดีมายนะครับผมอยากเข้าเขมจิราฝากด้วยครับเข้าได้เลยครับผม
ใช่ครับเรายังเหลืออีก20คิวที่พวกพี่ๆใดๆที่เอ็นดูเราสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในฉากต่างๆได้เลยครับเรายังเปิดรับทุกอย่าง
ครับ จริงๆเรามีฉากทำอาหารด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้คุณขายเก่งคะได้แอบยินว่าคุณเล็งจะซื้อบ้าน70 ล้านเหรอคะ
โอ้ยจริงเหรอ
ไปได้ยินไหนมาฮะ
เราแอบได้ยินแบบได้ยินคุณพูดมา
โอ้ถ้าผมมีเงินขนาดนั้นนะผมก็จะซื้ออยู่
จริงว่าเขาไปเล็งบ้านมาแล้วอะ
เขาก็พูดกับผม
ครับ
แหละตั้งแต่
เราอยากได้บ้านหรืออยากได้เรือนหอ
เอาเป็นบ้านก่อนแล้วกันฮะ เราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องดูบ้านก่อนไงช่วยพี่ดูบ้านเพราะว่าพี่เขาแบบอยากอยู่ในพื้นที่กว้างๆเขาไม่ชอบแบบ
ครับ
เขาเล็งไว้แบบ70
ที่แคบ
ล้านนะคุณรู้ว่า
ผมว่าน้อยไป ผมว่าต้องสัก
เขาบอกว่าซื้อเงินสดเลยนะเขาบอกว่าจะซื้อเงินสดวาง70 ล้าน
ผมไปพูดที่ไหนเนี่ย
คุณพูดกับเราเมื่อ2 วันที่แล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการสร้างบ้านด้วยนะครับ
ครับผม
เฮ้ยสร้างร่วมเหรอ
บ้าน แยกกันก่อนแยกกันก่อน
ครับ
ตอนนี้เขายังไม่อยู่ร่วมกับผมไม่ได้เหรอฮะ
ฝากพี่ๆ support ด้วยครับเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัวครับผม
แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการครบรอบนะครับ5ล้านวิวของ
ครับ
Official Pilot เขมจิราต้องรอดนะครับเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีการดูเรื่อยๆแบบนี้เนาะแล้วก็
ครับ
เราตกใจเพราะว่ามันยอดมันก็ค่อนข้างออร์แกนิกเพราะว่าเราไม่ได้มีการบูมยอดกันอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังมาเรื่อยๆแล้วก็ยังมีแบบ inter fan หลายๆคนที่เริ่มเข้ามาดูมีพี่ๆแฟนคนไทยที่แบบเริ่มกลับมาดูอย่างเงี้ยว่าเฝ้ารออย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันแน่นอนครับ
วันนี้เนาะเข้าเดือนไพร์มันหน่อยสิผู้ว่าคุณนายผู้ว่า
ครับ เข้าเดือนไพมัน
สัก ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกเลยครับว่าจริงๆเป็นช่วงเฉลิมฉลองเนาะแต่พอปีนี้มันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่ม awareness กับสิ่งนี้แล้วล่ะคือเก่งรู้สึกว่ามันควรที่จะ เป็นในทิศทางที่รู้สึกว่าอยากให้มันยั่งยืนอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควร awareness ตลอดเวลาอะไรแบบนี้แล้วก็มีแนวทางที่อยากให้ทุกคนคีปสิ่งนี้ไว้เรื่อยๆเพื่อที่จะ เราจะได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างแบบ เปิดเผยอ่ะแล้วก็ ดีใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะใช่
นะคะเชิญคุณนายผู้ว่าค่ะสวมบทบาทไว้แล้วค่ะ
ก็ปีนี้น่าจะเป็น
ต้องแบบพูดแบบคุณนายผู้ว่าด้วย
พูดแบบคุณนายเพราะว่าครับ พูดยังไงอ่ะ
เอาภาพต้องมาไหมมันต้องถึง
โอเค ครับจริงๆปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ Pride Month ในประเทศไทยของเรานะครับค่อนข้างที่จะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ดีมากเพราะว่ามี่การเฉลิมฉลองนะครับมีการผลักดันเรื่องของสิทธิในการสมรสเท่าเทียมเป็นปีแรกเลยที่มีการแบบใช้จริงอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับคอมมูLGBTQ
ใช ครับ
มากๆนะครับสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของกฎหมายก็อยากจะฝากไว้ถึงเรื่องของแบบการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้จริงๆว่าเดือนนี้มันเกิดขึ้นทำไมแล้วเราจะทำยังไงได้ต่ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
กับทุกๆเพศเลยอะไรเงี้ยครับกับการเปิดรับ แล้วก็เปิดใจให้กับทุกๆคนในสังคมจริงๆแล้วก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
อย่างปกติสุขแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนะเพราะว่าแน่นอนว่าแม้ว่ากฎหมายมันจะถูกผลักดันไปแต่ว่า
ครับ
หลายๆอย่างเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดการเลือกปฏิบัติกับกลุ่มแบบ คนที่มี อยู่ในคอมมู LGBTQ นะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เริ่มเปิดใจแบบจริงๆแล้วก็เริ่มก้าวไปข้างหน้านะครับละทิ้งความเชื่อมายาคติต่างๆที่มีต่อเพศอื่นๆใดๆละทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ก้าวไปสู่สังคมที่เราจะสร้างความเท่าเทียมร่วมกันได้กับทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนั่นเองครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะค่ะพี่เก่งอยากพูดเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ละ
<laughs> ได้ค่ะ